ใส่ไปคุณใส่ไปเอ๊ะน่าดีนอนเลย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 เอ๊ะเป็นอะไรหัวใจหรือเกี่ยวกับหัวใจค่ะเขามีปัญหาด้านหัวใจต้องกังก่อนดีกว่าต้องกังยันนางูมด

วันวันหยุดไม่แปลบอกเจ้ากรรมเขาหน่อย,ยนะเราจะาาทำสักหกร้อยวันไหนก็ได้นะหัวใจเขาโตหัวใจโตเส้นผิดจังหวะด้วยค่ะหะมอเขาเสื่อมแล้วหมอเสื่อมไปถึงด้านหลังหัวนั่นแหละ เป็นอามาพึ่ครึ่งซี่กเหมือนกับจะเกงแล้วหน้าเน้อจะตายแล้วเนี่ยหน้าจะเกงหน้าอะไรนะหลังเคลื่อนสองข้อด้วยเข่าไปดีทั้งคู่ดูดซุดซุดซุดตรงหลังอ่ะเดี๋ยวพอเขาเดินแล้วถามบอกเขาได้นะวร่างกายพอดีจิตใจเซนแล้วนะเขาเช็คร่างกายก่อนเสร็จให้หมดแล้วน่เนี่ย ยกเครื่องมาแล้วเหันว่าตาขงูเห่าดำเดินเลยนังายอลังเดินัลังไปถามเลยนะ่ l เป็นยังไงเร่างกายเป็นยังไงมีห้นมีไมได้ How many? How many? percent? How many percent? the same. It's the same, right? The same. So okay, you tell him how do you? Take some night. Where is uh, your pain? Which part? Oh, I I no pain. Not pain. No pain. No, no pain. Do no you pain. have any problem in your knee? no, pain, no How about your legs? But your this bones? one is sometimes uh walking uh be Yeah, a because she told me you. Uh, have the problem with your knee uh -huh. and your bone uh -huh. around your back. Uh, -huh. uh -huh. You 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 your beast uh feel better? Breathe. Your, I you feel fresh. Breathe, breathe, is uh the same. Breathing the the same. Is the same. Have like a stroke in the future, you will get stroke, it? Okay. Oh, yeah, and now you're very easy oh, you. to forget. So, uh -huh. because uh, your pain is start from your shoulder uh -huh. up to here, uh -huh. so that's why it's for you to forget. Oh. Yeah, and in the future, you have a chance to be a stroke. Oh. Here, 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 now, you feel any pain right now? Yeah, I know. No. Uh, ไม่ไม่ไม่เจ็บค่ะตอนนี้เขาไม่เจ็บแล้วหายใจเขาโล่งดีย่างยิ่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 งเบริฟต e งอิสฟีลเบระบบหายใจดีย Breathing อย่างยิ่งอ่ะอิสโอเค okay มันไม่มีปัญหาหรอกค่ะไม่มีปัญหาก็คือดีขึ้นโล่งโล่งหมดแล้วใช่ค่ะมันสูงถึงร้อยเขาดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว i ิ f ฟอ m ์มซีโร่ถอยอะฮันเดอร์เ how many percent you feel okay right now I think is อิสเซ็ง เซ็ม how many percent from z e o 100? เอ้เอ้ท90 90 0ศูะศูอะไรดิอาอย่างงเดี๋ยวไปทางนู้นตอนเนี้ยเช็คล้างกายดูว่าตรงไหนเจ็บปวดถ้ามันไม่มีจบแล้วต้องไหมโอเคไปนั่งไป Which part you have any pain or not? If you don't have any pain, that's mean you okay right now. Oh, yeah. Uh, I think to be no pain ah now no no pain. อ่าไม่มีเลยค่ะไม่ไม่ีคือจบแล้วแล้วต้องไม่เป็นเบอ if you don't get pain at all. Yeah. ต้องแล้วป่าไม่มีก็คือหายหมดแล้วต้องไหม เีอะไอนะ only ทไอ้เ huh. ก like, uh, uh. uh ัอบาแล้วต้องอนหยุดเพราว่าหวค่ะเขาบอกว่าคือเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรตอนนี้แต่ว่าเขาแค่เหมือนกับเวลาเขาเดินตอาอาจจะมีปัญหาเรื่องหัวใจเหนื่อยแล้วก็ต้องหยุดก่อนเลยเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรพวกนั้นนะคะเอาลองเดินดูที่หายหายหาหายย คือจุดที่ผมบอกน่ะก็คือหัวใจเขาไม่ดีต้องไหมแล้วตอนเนี้ยเช็คที่หัวใจปกติดีไหม you test your heart เออต้องเช็คหัวใจ test h e a r now you can feel your heart is a good or your heart is like tired right now วิ่งไวๆจะรู้เลยเดินเดินไว you have to walk and talk เอาเดินไวเลย to test your beef เอาไวไวไว faster faster อามาไว้เออนี่ลั่นเลยลั่นลั่นวจะกิ่งเออนลนอลตายลันเนี่ย r u have to be f a s t r ไม่ไม่หลายแล้วค่ะร่างกายก็หายแล้วแต่ตอนนี้มันก็ยังตอนนี้มั Copy ก็ยังตอนนี้มันก็ยัง วิ่งไวๆก็รู้แล้วเช็คหัใจก็รู้แล้วเนสักเตย์อีกบอกลมได้ไหมให้หมอเลยรสักทีเราหาเขาบอกว่าเวลาบางทีเดินนานๆนะคะแล้วหัวใจก็เหมือนเหนื่อยเขาต้องหยุดก่อนแล้วตอนนี้เป็นไง Now you run this okay No tired now เช็คที่หัวใจดูหห้ใจโล่งไหม The problem is sometime s s o m e t i e y sometime ตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนนี้ยมีอยัางอใจดีหรือเปล่าตอนเนี้ยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาจบแล้วเออโอเคโอเคดีแล้ว